ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Nonfarm Payroll ครับ ตุ้ม Sideway อย่างเดียวนะนะครับ ไม่เอาไม่เอาอะไรเลยนะครับจนกว่าจะชนข่าวนะครับ เรามองนะครับ เรามองว่าลงนะนะครับ แต่เรายอมแค่ หนึ่งแปดศูนย์สองจุดเก้า นะก็คือ high เดิมนั่นแหละนะครับ เรายอมแค่ตรงนั้นพอนะครับ เราเล่น R สั้นๆนะครับ ถ้ามันโดนก็คือโดนปล่อยมันนะครับ เพราะว่าอันนี้เราเอา ratio ในการเข้าเล่นเนาะแล้วก็เล่นด้วยเงื่อนไขของการ breakout นะครับ แล้วก็เงื่อนไขของเทรนนะครับ วันนี้ไม่มี setup อะไรที่มันดูยุ่งยากเลย โอเค มีการกดตัวลงมาก่อนข่าวเล็กน้อยนะนะครับมีสี่ทีชนข่าวครับ บวกในมืออยู่ร้อยหกสิบเหรียญครับ ไป สิบห้าวิสุดท้ายครับ โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Nonfarm Payroll ครับ ตุ้ม อ่า เป็นหนึ่งวันที่เข้าออเดอร์ตั้งแต่กี่โมงนะ ตั้งแต่ทุ่มสิบห้านะครับ มาจบตอนสองทุ่มครึ่งเนาะนะครับ ก็เป็นหนึ่งวันที่โอเคนะครับ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีนะครับ ปล่อยมันนะ ปล่อยมันนะนะครับ เราไม่มีของละนะครับ ปล่อยมันนะครับ ก็ยินดีกับนายทุกคนด้วยนะนะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้กำไรไปทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ ก็ได้จากไม้ sell เนาะนะครับ จริงๆเนี่ยเราถือไม้นี้ลงมานะ ที่พี่ไม่ให้ตั้ง ที พี ไว้ไม้หนึ่งนั่นแหละนะครับ ก็เป็นกำไรที่ดีนะครับ ถือว่าดี ถือว่าดีนะครับ ก็ได้ไปประมาณ สามเปอร์นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆแก้กันไปเนาะนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับ วันนี้ถ้าเป็นกำไรนะครับ อย่าลืมแคปกำไรลงห้องให้พี่ด้วย ใส่แฮชแท็กนะครับ Live Trade กับ Goldnetic นะครับ Live Trade by Goldnetic ให้ด้วยนะนะครับ